ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเมื่อวันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 เวลา 9:30 น.นายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ผมไปดูในตัวของสหประชาชาติเองตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะเป็นวาระหรือเป็นนโยบายของประเทศอย่างเดียว เป็นนโยบายระดับโลกที่ไปให้ความสำคัญกับเด็กเล็ก
โดยมีนายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าตาลให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน
เปิดอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาลในวันนี้ เนื่องด้วยเทศบาลตำบลป่าตาลได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นในการสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เทศบาลตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นสร้างอาคารพัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาลจำนวน1หลังเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่มีขนาดใหญ่และสามารถรองรับเด็กนักเรียนได้จำนวน 80-100 คนในพิธีดังกล่าวได้จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่คณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนที่ได้เข้ามาเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาลเพื่อเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนและการสอนที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสำหรับเด็กอายุระหว่าง 2 ขวบ 5 เดือนถึง 4 ขวบและเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตามมาตรฐานการดำเนินงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นด้านอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV Online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน
เพียงแต่ก็ร้องเพลงพอแค่ละจึงเสียงเพลงห้องและเสียงแค้นจากตอนละเสียงก็ออดออดอีนางงองโอ้ย ละนาพี่ชายนาเอ้ยหงน้องนางอายเด้ละอกพี่แต่น้ำอาย